สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ผมแซมนะครับที่ปรึกษาการขายเบอร์โทร 0834402297 นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะแอดไลน์ผมเบอร์นี้เพิ่มเติมด้วยก็ได้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลนะครับวันนี้ผมมี รถหลายๆคันหลายๆรุ่น แต่จะมีแค่คันเดียวที่ ค่อนข้างที่แบบว่าบอกว่าเป็นแบบใหม่กิฟป้ายแดงเลยน้องๆป้ายแดงเลยนะแซม <laughs> ผมจะมีอยู่แบบ อยู่คันหนึ่งอะแต่ยังไม่พาไปดู ผมจะพาดูคันนี้ก่อน กลุ่มรถที่แบบพร้อมจำหน่ายนะครับ แต่ว่าด้วยยังไม่ได้แบบ มี ล้างทำความสะอาดนะ นี่ผมจะพาดูมือเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ลากมาป๊อปป๊าดโอ้โห ฝุ่น ฝุ่นเลยนะแซม <laughs> ใช่ครับ คือกลุ่มเนี้ยครับคือรถพร้อมจำหน่าย แต่ว่าด้วยความที่ผมอะครับเป็นโกดังใหญ่นะ เป็นโกดังสต็อกรถค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่เลย รถหลาย ๆ คันนะครับ จะไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาด แต่จะเป็นกลุ่มรถที่ ลูกค้าดูแล้วนะครับ สนใจโอเคจะซื้อแล้วนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มรถที่แบบ เก็บงาน เก็บรายละเอียด บางคันนะครับไม่ถึงกับการเก็บงานนะ แต่แค่แบบ ล้างทำความสะอาดเฉยๆ ต้องขอย้ำว่าล้างทำความสะอาดเฉยๆ นี่จะเป็นคันนี้นะ 4 wheel diff lock เป็น Mitsubishi อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกค้านะครับ ก็ดูจากรีวิวนะครับ พี่ลูกค้าดูจากรีวิว สนใจโอเคชอบเลยนะ เป็นรถที่เรียกว่าไงดี หมดสัญญาจากทาง Mitsubishi กลับมานะครับ แล้วก็ คุยโทรคุยกับผมนี่แหละ แล้วบอกว่าแซมงั้นโอเค งั้นพี่เอาคันนี้อ่ะพอพี่บอกว่าพี่เอาเสร็จปุ๊บมารับรถพรุ่งนี้ นะครับ ก็ จัดการล้างทำความสะอาดแบบว่า full option <laughs> full option จริงๆ ถามว่า full option ยังไงแซม ถ้าเห็นจากในวิดีโอนะครับบอกว่า กริบแล้วเนียนแล้วใส่แล้วปิ๊งแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยนี่ผมอยากจะพามาดูแบบ ความใส่ใจของ บริษัทผมที่ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะ จะบอกว่ายังไงดี นี่เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง นะอ่ะอาจจะมืดๆหน่อยนึงนะอาจมืดๆหน่อยนะ เห็นไหมเห็นตรงแชสซีไหมเห็นแชสซีไหมเอ๊เงาไปไหนนะครับ เงาไปไหนด้วยโช้คเห็นไหมครับแม่ข้างในนี่ล้ออะไหล่แล้วก็ถอดออกมาล้างนะ ด้านล่างนี่คือแบบ มีฝุ่นให้ตบ <laughs> มีฝุ่นให้ตบ จริงๆคือแบบว่าเนียนกริบใสกริบเลยครับ คือแบบแม่ จัดเต็มจริงกับคันนี้คือแบบ ล้างกันแบบว่า 5-6 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ในส่วนของฝ่าย car care นะครับแบบ ใส่ใจใส่ใจจริงๆ คันนี้ แล้วก็นี่มาดูล้อนะเห็นไหมเงาเงาวิงวิงแวบแวบ บอกว่าแล้วฝั่งนี้ล่ะแซมพามาดูเห็นไหมครับเนียนกริปใสกริปนะครับคือน้องๆป้ายแดงจริงคันนี้นะ ดูจากวิดีโอดูจากอะไรคือแบบแม่ น้องๆป้ายแดงยิ่งห้องเครื่องขออนุญาตยังไม่กล้าเปิดนะครับเพราะว่า วางน้องโบไว้แล้วน้องโบนะครับวางไว้แล้วติดแล้วเรียบร้อยคือแบบว่า มีรอยเนี่ยเป็นแค่รอยนิ้วมือที่ผมแบบวางของวางโบนะแล้วก็เนี่ยครับ คือแบบใสกิ๊บกิ๊บจริงๆกิ๊บจริงๆภายในอันนี้คือจะแบบEP นี้ครับจะพามาดูแบบว่า ความละเอียดความใส่ใจเห็นเงาผมไหมเนี่ย เห็นเงาผมไหมแม่ชัดดีเหลือเกิน <laughs> ชัดดีเหลือเกินแซมแน่ <laughs> นะครับใสกริปเนียนกริปแล้วแบบว่า ด้านท้ายดูอยากให้ดูด้านท้ายนะโอ้โหอันนี้คือแบบว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะอันนี้ใช้แค่คำว่าล้างดีกว่าครับล้างทำความสะอาด car care สปานะครับซึ่ง แม่ หล่อเลยหมายถึงเงานะหล่อเลย <laughs> เงาคือแบบมันเงาจริงมันเงาจริงสวยเลยครับวันที่ <coughs> ลูกค้ารับรถในแบบ ปิ๊งแน่นอนภายในนี้ครับแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องสืบ คือแบบโอ้โหกลิ่นใหม่เตะจมูก ไม่แซมเวอร์เวอร์ไปแล้วจริงจริงครับอันนี้จริงยังกลิ่นใหม่แบบ เดินเข้ามานี่คือดูเลขไมล์ดูเลขไมล์เน่ 17,303 กิโลเมตรแม่เจ้าแม่ น้อยไปไหนน้อยไปไหนนะนี่ผมชอบ Paddle Shift นะซ้ายขวารถ 4 wheel นะแล้วก็จะเป็นแบบนี่ เป็น option ของเขานะครับตรงพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction ครบจริงๆคันนี้ครบจริงๆนะครับหน้าจอแล้วก็นี่ <laughs> เป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วนะเกียร์ออโต้นะครับแม่กุญแจ2ดอกครบครบจริงๆนะขออนุญาตวางไว้ข้างในกลัวรถพี่ลูกค้าเขาเป็นรอยแล้วก็เวลาการปรับเนี่ยครับปรับ ขับ2ขับ4ปรับมุมนี้โอ้โหหล่อจริงๆกับ 4 wheel คันนี้นะครับราคา 819,000 บาทนะครับที่ จำหน่ายพี่ลูกค้าไปแล้วก็มีส่วนลดนะมีส่วนลดก็ ทำส่วนลดให้พี่ลูกค้าไปแล้วนะครับ <coughs> มีที่จับอย่างนี้นะโอ้โหเบาะหนังแบบ ไม่กล้าขึ้นจริงๆเพราะว่าแบบ มันปกติมันก็ใหม่อยู่แล้วครับยิ่งแบบ car care เขาแบบมาทำความสะอาดมาแล้วโอ้โหผมไม่ค่อยกล้าจะจับเลยนะครับกลัวรถ พี่ลูกค้า แกเป็นรอยนะก็แหมสวยเลยสวยเลย นะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆจากที่เขาเคยแบบสวยอยู่แล้วนะครับแต่ติดฝุ่นติดอะไรคือแบบว่าจากเท่าที่เห็นนะครับเขาใช้แบบขนแกะปั่นแบบฟูดฟูดแบบ น้ำยา 5-6 ตัวใช้เวลาทำกันแบบว่าประมาณ 4-5 ชั่วโมงทำตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะครับคือแบบ ความใส่ใจคือแบบ ที่สุดจริงๆที่สุดจริงจนผมยอมจนแบบว่า พนักงานเดินมาบอกว่าคุณแซมขออนุญาตมาช่วยแบบเช็ครถให้นิดนึงผมพอเดินไปดูผมบอกว่าตามนี้แหละสวยแล้ว <laughs> สวยมากจริงไม่กล้าตำหนิเลยไม่กล้าตำหนิเลยคือแบบนะทุกซอกทุกมุมคือแบบ <coughs> สะอาดใส่ใจแล้วแบบ มันได้จริงๆสวยจริงๆครับสวยจริงๆคือ รับรถกับทางผมครับก็คือรายละเอียดก็จะเก็บงานให้นะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เก็บงานแต่ว่าแค่สปา car care เพราะด้วยรถปี 22 แล้วก็เป็นรถตัวโชว์รถใหม่ สุปกตินี่คือใหม่อยู่แล้วนี่คือแบบ ใส่ใจแม้กระทั่งฝานะ ใหม่กิ๊บใหม่กิ๊บจริงๆต้องค่อยๆจับด้านข้างค่อยๆจีบเลยเพราะพี่ลูกค้าแบบว่า นะ เดี๋ยวพี่ลูกค้าไม่เห็นรอย <laughs> นิ้วมือโอเคก็สภาพโดยรวมสวยครับแล้วก็เพิ่มเติม สำหรับคันนี้รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินไม่พอนะครับไม่พอ ยังมีประกันส่วนที่เหลืออยู่กับทาง Mitsubishi Motor อีกประมาณ 4-5 ปี จบจริงๆคันนี้นะครับก็ใบรับประกันแล้วก็ใบ service ทุกอย่างครบเลยนี่ดูจากด้านข้างไงเงาไหมเงาไหมเงาไหมแซม <laughs> สวยจริงๆครับก็ โดยรายละเอียดนะครับคันนี้ก็ 819,000 บาทนะครับวันรับรถก็พี่ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้วันนี้ก็เลยมารีวิวแบบความเงาความฉ่ำความแบบ น่าเอ็นดูนะคันนี้น้องน่าเอ็นดูคือผมบอกว่าถ้าแบบจอดขายนะยังไงก็ไปไวแน่นอนนะครับด้วยแบบเขาสวยสวยมากสวยกริบเลยกริบจริงๆกริบจริงๆคือแบบ แหมไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันกริบขนาดไหนนะครับด้วยแบบ สีดำสีดำนะแบบโอ้โหคือขัดจนแบบว่านะรอยไม่มีรอยไม่มี โอเคก็โดยรวมอะครับก็ทางผมอะครับจะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วแต่ว่าคันนี้ด้วยความที่เป็นรถใหม่นะครับ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงแล้วก็ดูแลสปาเพิ่มเติมนะครับความใส่ใจแม้กระทั่งตัวแชสซีด้านล่าง ครบจบที่นี่แน่นอนนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์โทร 0834402297 นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเข้ามาชมรถนะครับมีคันอื่นๆเยอะแยะเลยถ้าอยากจะเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้แล้วก็ add ไลน์ผมมาก็ได้ถ้าอยากจะขอ location นะครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบางทีก็จะเป็นคลิปในส่วนของงานขายบางคลิปก็จะเป็นแบบ รีวิวแบบสภาพรถสวยๆนะแล้วก็อาจจะมีสาระบ้างมีสาระด้วย <laughs> แบบเคยมีสาระด้วย มีสาระบ้างแหมขอบ้างเหอะนะก็ มีสาระบ้างนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็พามาชมรีวิวรถสวยๆที่แบบพร้อมส่งมอบคือแบบว่าแม่อยากได้ไว้ขับเองเลยไหมอยากได้ไว้ขับเองก็ขอซื้อต่อพี่ลูกค้าเลยดีกว่าอ่ะโอเควันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ยังไงก็ติดตามกันใหม่ใน EP หน้าใน EP นี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ